ช่วง Play Off ในสัปดาห์นี้ครับ ผมกับโปรเท่นะครับ เราสองคนอยู่ที่สนามบางไทรคันทรีคลับครับ
ครับ
วันนี้นะครับโปรเท่เรามาคุยกันเรื่องอะไรดี
จริงๆแล้วจะบอกว่าคอนเทนต์นี้จะเป็นคอนเทนต์ที่น่าจะทำกันตั้งนานแล้วแต่เรายังไม่เคยทำกันสักที
ครับ
เป็นคอนเทนต์หนึ่งที่ต้องบอกว่าเอาชนะใจตัวเองให้ได้ เพราะว่าในสนามกอล์ฟ 18 หลุมเนี่ย
ครับ
มักจะมีแฮนดิแคป1ถึง18 เรียงลำดับความยากง่ายเสมอ
อืม ครับ
แต่พอทุกคนเวลาเจอเดินเคยไหมพยายามเดินขึ้นเดียวปั๊บแคดดี้ตะโกนมานายหลุมนี้แฮนดิแคป1
เขาอ่อน <laughs> เขาอ่อน
รู้สึกยังไงบ้าง
จริง
<laughs> รู้สึกยังไงบ้าง
พอคนบอกว่าแฮนดิแคปหนึ่งทุกคนก็จะเริ่มแบบมีการประหม่ารู้สึกว่าเครียดขึ้นมาต้องเบ่งแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่ไหมทางที่ตอนแรกแคดดี้ไม่บอกอะไรไม่รู้เนี่ยเราเคลียร์โล่งๆก็เหมือนตีกอล์ฟไปเรื่อยทุกหลุมทุกหลุมแต่บอกแฮนดิแคป1ปั๊บหรือว่าบอกว่านายซ้าย
จริง
OB ซึ่งที่เราไม่เห็นหรือขวามีน้ำเราไม่เห็น
ไปเลยจ้ะ
พังตลอดเลย
เรียกว่าใจเสีย
mental ไม่ดี
mental ใช่ครับใช่
ทุกอย่างมาบีบเพราะว่าเวลาเราได้ยินคำพูดพวกนี้เราจะนึกเลยว่าหลุมนี้เป็นหลุมที่ยาก
ครับ
เราต้องตีด้วยความระมัดระวังเพิ่มขึ้น
ครับ
โดยที่จริงแล้วมันทำให้เราบางทีความระมัดระวังที่เพิ่มขึ้นเป็นพิเศษเนี่ยทำให้เราเสีย routine ของเราไป
มันไปเสียถึงขนาดวงสวิงความเกร็งอะไรก็มีผลหมดเลย เพราะฉะนั้นหลุมในวันนี้ที่จะมายืนก็คือแฮนดิแคป
แฮนดิแคปหนึ่งแน่นอนแน่หนึ่งอยู่แล้วแต่เป็นของคอร์ส
แน่นอน
C นะเพราะว่าบางไทรมี 3คอร์สใช่ไหมครับซึ่งคอร์ส
คอสี่ ครับ
C แฮนดิแคป1เนี่ยคือหลุม6
ครับ
เป็นพาร์ 4 dogleg ขวาไหมก็นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เยอะมากแต่ว่า
แต่น้ำ <laughs> ช็อตต่อไปนี่น้ำซ้ายตลอด
หลังกรี
ใช่
นอ้อมกรีนด้านหลังเป็นน้ำซ้าย
ใช่ น้ำซ้ายใช่
ซ้ายหมดครับแล้วก็ ผมว่าหลุมนี้นะถ้าเกิดในมุมมองผมที่มองว่ายากนะช็อต drive เนี่ย
อืม
ด้วยความที่มันเป็น dogleg ขวานิดหน่อย
อืม
บางคนอาจจะคิดว่าตีตัดขวาเบียดขวาไปเพื่อขึ้นสั้นเพราะมองด้วยตามันเรียบๆเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วระยะมันไกลกว่าที่ตาเห็น
จริง
บางคนตัดไปอ้าวไม่ข้ามอยู่ในเวิ้งว้างเดียวดายตรงนั้น
ครับ
เล่นยากอีกช็อตต่อไปเพราะว่าขึ้นช็อต2ต้องมี200หลาจากแท่น back tee
อ๋อจริงจริงจริงใช่ครับ
ส่วนช็อตที่2ครับที่ผมมองว่ายากก็คือด้วยความที่กรีนหลุม6เนี่ย ยาว
อืม
ลึกผมว่าประมาณ70หลา
โอ้โห
60-70หลาเพราะฉะนั้นหมายความว่าธงที่ปัก3สีหน้ากลางหลังเนี่ย
กว้างมาก
การผิดพลาดในเรื่องของระยะธงเนี่ย มันจะเยอะกว่ากรีนอื่นเพราะว่ากรีนลึก นึกออกไหมครับถ้าเกิดสมมติว่า กรีนทั่วไป30หลาห่างกันทีละ7หลา7หลา7หลา on ผิดระยะเนี่ยมันก็ยังดูไม่ไกลแต่
ครับ
on ผิดระยะหลุมนี้เนี่ย
โอ้โหอันนี้นี่กว้างจริงๆ
<laughs> เชียงใหม่ไปภูเก็ต
เรียกได้ว่าการเช็คระยะในการตีตอนช็อต approach เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับ มากมากมากเลยจริงๆแล้ว
จริงๆดูมันไม่ควรจะเป็นแฮนดิแคปหนึ่งว่าไหมความรู้สึกเราเหมือนอย่างนั้นเลยเนาะ
ดูเหมือน แต่เอาล่ะผมว่าประเด็นมันอยู่ที่เรารู้แล้วว่ามันแฮนดิแคป 1รับมือสภาพจิตใจยังไง
ครับ โอเค
ผมมองว่าถ้าเป็นตัวผมผมจะมองว่าผมจะเล่นตาม game plan ของผมผมจะลืมแฮนดิแคป1ไปซะผมมองแค่จุดที่ผมจะตีไปเท่านั้น
ครับ
โดยไม่สนใจหรอกแคดดี้จะบอกว่าขวา OB ซ้ายน้ำใครตรงนั้นแคบนะคะนายตีระวังนะคะเท่านั้นนี้ผมจะลืมไปหมดเลย
อืม
ผมจะดูแล้ว concentrate อย่างเดียวว่าผมจะตีไปตรงนั้น
ครับ
เท่านั้น
ซึ่งแน่นอนการที่อย่างผมเองนะ เวลาผมเล่นช็อตพวกนี้ผมจะรู้สึกว่าแน่นอนคล้ายๆโปรเท่เลย ก็คือมีเกมของเรา แต่ที่สำคัญผมเป็นคนชอบ play safe
ครับ
ผมไม่ค่อยกล้าบู ผมอาจจะยอมตีแล้ว สั้นลงหน่อย
อืม
แต่ขอให้อยู่ ผมเป็นคนสาย
อืม
conservative
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเน้นอะไรก็ตามที่สามารถผิดพลาดได้บ้าง
ครับ
แต่อย่าผิดพลาดเยอะนะ อะไรเงี้ยก็จะทำให้อย่างน้อย ผมไม่ได้เน้นว่าจะต้องตีไป สมมติเราตีไปต้อง regular on แต่ผมจะเน้นขอแค่ตีไปอยู่ขอบขอบผมก็เอาแล้ว
อืม อ่า
แล้วไป up and down เอาอะไรประมาณนี้นี่คือเกมของผม
สำหรับหลุมยากคิดแบบพี่อาร์มถูกต้องเลยถูกต้องเลยถูกต้องเลยก็คือเสียถ้าเกิดจะเสียก็เสียให้น้อยสุดที่เป็นไปได้
ใช่ ครับครับ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับ ทุกอย่างรับรู้ว่าเป็นข้อมูลผมรู้ว่ามันยากในการแบ่งสวิตช์ฟึบอย่างเงี้ยมันยากแต่ว่าเราก็ต้องฝึกอยู่ดีเป็นข้อมูลเราก็ตีตามพยายามตีตาม
อ่า ครับ ครับใช่
routine ของตัวเองไป
ครับ
เรามาลองกันพี่อาร์มโอเค
โอเคเชิญเลยครับ
โอ้ยม้วนม้วน
safe safe สุดๆ
เยี่ยมพี่อาร์มก็ช็อตแรกนะครับอย่างที่คาดหมายไว้ก็คือต้องการในแฟร์เวย์ก่อนพยายามไม่ตีเบียดขวาเยอะมากนักเพราะว่าไม่งั้นโอเคมันขึ้นสั้นกว่าแต่ว่าลายลูกอาจจะไม่ดีได้แต่จากตรงจุดนี้ครับถึงธง195หลา พาสีในแคป195หลาเหมือนตีลงไปนิดหน่อยข้างหลังเป็นน้ำหมดซึ่งธงเนี่ยธงสีเหลืองคือธงกลางของที่นี่ผมวัดระยะแล้วถึงธง195เลยธงไปด้านซ้ายผิดพลาดนี่คือผมว่าชีวิตอาจจะเปลี่ยนลูกอาจจะเปียกน้ำได้เพราะฉะนั้นผมจะตีเบียดขวาไว้นิดนึงนะครับแต่ว่าระยะต้องถึง195ครับต้องไม่สั้นกว่านั้นเพราะว่าถ้าเกิดสั้นหลุมนี้พัดไกลและยากมากแน่นอน
โดนดีมาก โอ้ สวย เข้าละ โอ้โห เท่สุดยอด ครับช็อตแรกของผมก็มาอยู่ตรงเรียกว่าค่อนข้างจะกลางแฟร์เวย์นะครับ ระยะใกล้ๆกับโปรเท่แต่ว่าของผมจะอยู่ตรงกว่านิดนึง ค่อนข้างตรงธงเลย ระยะก็น่าจะอยู่ประมาณเกือบๆ200 เหมือนกันนะฮะ195ถึง200 ซึ่ง จากที่ดูเนี่ยลมจะมีบีบมาทางขวานิดนึง ซึ่งยังไงก็ตามผมคงจะตีบีบไปทางขวานิดๆนะครับ แล้วก็ ไม่อย่าไปซีเรียสนะครับ ในการทำแฮนดิแคปหนึ่งเนี่ยผมจะไม่ซีเรียสว่าต้อง on นะ ผมจะตีสบายๆ แล้วก็เน้นให้โดนดีๆก่อนที่เหลือไปว่ากันตรงนู้นนะครับ
พี่อาร์มจริงหลุมนี้ก็เป็นอย่างที่เราคิดนะเพราะว่า game plan เราคือต้องการแค่ พยายามทำ regulation on ให้ได้
โอ้อันนั้นคือที่สุดของผมละนี่พูดจริงๆ
อ่า
เพราะว่าผมเองเป็นคนที่ไม่มั่นใจ เพราะว่าซ้อมน้อยด้วย
ครับ ครับ
ผมตีก็ได้ให้รู้สึกสบายใจที่สุดแล้วตีมาแถวๆเนี้ย
อืม
ซึ่งมันเป็นความไม่
ซึ่ง
pressure ของผมนะ ของผมแบบเป็นแค่เป็น teaching เนาะ
แต่นี่ไงนี่คือทำได้ดีพี่อาร์มทำดีตามที่
อ๋อ โอ้โชคดีมาก
คิดเอาไว้วางแผนเอาไว้จริงๆ
ครับ
ผมมองว่า แฮนดิแคปนี้นะกรีนใหญ่ขนาดนี้นะพี่อาร์ม
ครับ
เราพัตเบอร์ดี้ในระยะประมาณ 3-4 คันธงได้สำหรับผม happy ค่อนข้าง
จริงจริง
happy แล้ว
จริงครับจริง ผมเห็นโปรเท่ขึ้นเหล็กมา ผมบอกเลยท่านผู้ชมครับ บีบมากๆ เพราะว่าโปรเท่ขึ้นเหล็ก แต่ผมอะ utility ครับ เพราะว่าผมด้วยความที่ผมไม่ได้ซ้อมเหล็กยาวเท่าไหร่โปรเท่เนี่ยค่อนข้างจะซ้อมเยอะ
ครับ
ค่อนข้างจะตีแม่น
อย่าไปพูดอย่างนั้น
เอาไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวคนคนนี้ก็ผมซ้อมทั้งวี่ทั้งวัน
ผมเรียกแขกให้คุณเลยเนี่ยเดี๋ยวจะได้มีแบบมือระดับประเทศมาลุยกับคุณ
<laughs> เดี๋ ยวทัวร์ลงเดี๋ยวทัวร์ลง มาพี่อาร์มเรามาดูลายเมื่อกี้กันดีกว่า
อ่ะมาเลยครับ ของคุณเป็นยังไงบ้าง
ผมนะผมมันทางลงแน่นอนแล้วมันทาง slope ลงไปหาน้ำซึ่ง
ลงไปน้ำ
ถ้ามองด้วยตาแล้วเนี่ยผมว่าได้มีซ้ายประมาณหลุมกว่า
ไม่เยอะใช่ครับไม่เยอะ
ๆแต่น้ำหนักถ้าเกิดเลยธงไปเนี่ยน่าจะไปเรื่อยเลยทีนี้เพราะฉะนั้น
ใช่ต้องให้น้ำหนักให้แบบ
น้ำหนักต้องดี
อ่ะผมถามอย่างนี้ในฐานะท่านผู้ชมก็จะอยากรู้
ครับ ได้ฮะ
เอาเลยหลุมไหมหรือว่าเอาแค่เกาะ
ผมคิดว่ายังไงต้องพัดถึงหลุมไว้ก่อนนี่คือความคิดแรกผมเสมอแต่ว่า
นี่คือระดับทัวร์นะท่านผู้ชมเขาจะคิดอย่างนี้ว่าไม่ถึงหลุมคือไม่มีทางลง
อันนั้นคือใช่เลยใช่เลยผมมองว่าอันนี้คือไม่ใช่นักกอล์ฟแข่งนะผมว่าทุกคนน่าจะ
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม คิดอย่างนี้
คิดอย่างนี้เอาไว้ก่อนแต่ว่าถ้าเลยต้องเลยในระยะที่เราสามารถเก็บได้บางคนอาจจะมั่นใจพัตเตอร์หนึ่งลงมาเขา
จริง
happy แล้วเขาเก็บได้เขามั่นใจแต่สำหรับบางคนที่ไม่มั่นใจก็ต้องอยู่ในพยานวงกิฟ
ครับ นี่ไงผมจะถามว่าถ้าอย่างนั้นอีกอย่างหนึ่งที่อยากรู้ด้วยความที่ตรงปลายเป็นทางไหลลง
ครับ
คุณก็ยังคิดว่าให้มันเลยอยู่ดีถูกไหม
ให้เลยหลุม
เลยหลุมอยู่นะที่ห่วงคือต้องดูเช็คให้ละเอียดถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
ว่าตรงนั้นน่ะลงขนาดไหนที่ห่วงคือพอเลยหลุมแล้วไหลยาว <laughs> มันจะมีท่านผู้ชมต้องดูตรงนี้เป็นหลักนะครับว่า
ไหลยาว ครับ
ปลายทางถ้าทางขึ้นเนี่ยไม่น่ากลัวพอปลายทางเป็นลงเนี่ย ควรจะใช้ความละเอียดเพราะว่าคุณมีโอกาสได้พัดแล้ว
ถูกต้องฮะ
คุณจะต้องคุมให้มันอย่างน้อยไม่เสีย3พัด
เนี่ยถ้าปกติแล้วเราควรจะต้องเดินหา feeling กัน
ถูกต้องถูกต้อง
แต่นี่เรามองด้วยตาก่อนแล้วดูที่ว่าเราคิดถูกไหม
ครับนี่คือ feeling ของเราอันนี้เป็นการจำลองให้ดูว่าเรามาเล่นกันจริงๆเป็นอย่างนี้
ครับ
โอ้ดูดีลงไหม โอ้โห ท่านผู้ชม ไม่มีตัดต่อไม่มี stand-in ด้วยนะ
ขอบคุณครับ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 
โอ้สุดยอดเท่
โอ้โหบังเอิญเหลือเกิน
ท่านผู้ชมลงคารายการเลยครับท่านผู้ชมนี่คือเรียกว่าชนธงนิดๆนะโอ้สุดยอด
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
คือเรียกว่าของโปรเท่เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าไม่ชนน่ะต้องมีประมาณนี้แน่ๆ
<laughs>
แต่ถือว่านี่คือโปรเท่เรียกว่าเป็นนักพัตชั้นดีเลยทีเดียวเพราะว่าโปรเท่เวลาเราเล่นด้วยกันบ่อยฮะ
ครับ
จะเบื่อมากเวลาลากยาวๆมาชอบลง
ชอบฟุกหลุมท้ายๆขอบคุณฮะ
ไม่ feeling คุณดีจริงๆเพราะโปรเท่เป็นคนที่ละเอียดเรื่องการพัตและเป็นคนให้น้ำหนักเรียกว่าดีมากๆคนหนึ่งเลยทีเดียวนะ
แต่ผมมองว่า เทคนิคของผมนะก็คืออย่างแรกเลยผมต้องการพัดถึงหลุมถึงหลุมต้องถึงแน่นอน
เลยหลุม นะท่านผู้ชมดูตรงนี้ไว้นะ
ครับ
ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งที่เราได้จาก player นะครับในฐานะที่ชิ่งอย่างผมนะครับของผมเนี่ย จะโชคดีอย่างหนึ่งนะครับระยะอยู่ประมาณสัก 2,000 ธงนะครับแต่ว่า ลายเนี่ยค่อนข้างจะเป็นทางยกขึ้นนิดนึงนะครับเพราะนั้นพัตสามารถยิงชาร์จได้เลยนะครับเดี๋ยวดูที่ผมจะพัตเลยหลุมไหม จากที่ดูเนี่ยน่าจะมีลายซ้ายแน่ๆนะครับสักประมาณสัก ผมอาจจะให้ไปถึงหลุมนึงเลยทีเดียวเพราะผมเนี่ย เป็นคนเน้นลายโปรไว้ก่อนถ้าตกก็ขอให้ตกลายที่ให้น้อยกว่าจะไม่ให้แบบให้น้อยเกินไปจะให้มากกว่าไว้ก่อนนะครับ อีกอย่างที่สำคัญนะครับถ้าเป็นไปได้พยายามตั้งลูกทุกครั้งนะครับท่านนักกอล์ฟบางท่านรีบเล่นแล้วก็ บางครั้งมันทำให้สกอร์เราไม่มั่นคงนะครับอย่างน้อยเรามีการตั้งลูกก่อนให้ได้ลายที่ค่อนข้างโอเคนะครับ โอ้โห ไม่พอครับ จากที่คิดว่าพอแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมบางทีเนี่ย นึกว่าจะง่ายๆแล้วไม่ง่ายครับท่านผู้ชม
เยี่ยมครับพี่อาร์ม
โอเคเยี่ยมอะไรล่ะคุณเบอร์ดี้ไปแล้ว
ไม่แต่ว่าแต่คือมันได้โจทย์ไงก็คือพี่อาร์มต้องการปกติพี่อาร์มชอบพัตต์หยดเลยว่าเขาเคลียร์หลุมใช่ไหม
<laughs> ใช่
อันนี้คือได้โจทย์อย่างน้อยว่าถ้า
ใช่ เลย เพราะโปรเท่สอนให้ผมพัตเลยไว้ก่อนนะท่านผู้ชมเห็นไหมบางครั้งเนี่ยการพัตไกลกว่าไม่ใช่ว่าจะเสียเปรียบนะเห็นไหมโปรเท่พัตลงไปก่อนแต่เมื่อกี้สำหรับผมเนี่ยไม่ได้บีบนะเพราะผมอะเน้นเกมของผมอยู่แล้ว
เลยแค่หน่อยเดียวเอง ครับ อืมอืม
เขาเบอร์ดี้ไปนี่ถือว่าเขาสุดยอดแล้วผมต้องถือว่าทำได้ดีที่สุดถึงจะลงถึงจะชนคุณ
ใช่ใช่มันก็เป็นเรื่องของจังหวะอะไรเงี้ยนะครับถ้าเหมือนกับเล่น match play แต่ว่าอย่างที่บอกแฮนดิแคปหนึ่งโจทย์ของเราเคลียร์โจทย์ของตัวเองให้ได้ก่อนที่รับข้อมูลด้านอื่นเข้ามา
ครับ
input ทางอื่นถ้าไม่ได้เป็นแคดดี้หรือเพื่อนร่วมกวนอะไรก็แล้วแต่สถานการณ์ต่างๆมันอยู่ในเกมแหละแต่ว่าเราต้องตัดตัวเองออกจากเกมอยู่ใน
ครับ
plan ของเราให้ได้
ครับ
ผมก็มี plan ของผมพี่อาร์มก็มี plan ของพี่อาร์มลองแชร์ให้ท่านผู้ชมฟังแล้วว่าเราพิชิตความกดดันคำว่าแฮนดิแคปหนึ่งคำว่า OB ขวาน้ำซ้ายทำยังไงไอเดียของผมแชร์ไปหมดแล้วนี่ของผมเป็นอย่างนี้
ถือว่าดีมากเพราะว่าจะบอกท่านผู้ชมว่าไม่ใช่อะไรนะผมพูดจากประสบการณ์จริง
ครับ
ผมเคยออก8หรือ9ด้วยนะครับผม2อยู่ขอบนะครับแต่ผมตีเนี่ยผมมาพัตตายอย่างเงี้ยมาชิปพลาดอะไรหมดเลยเพราะว่า
ครับ
บางครั้งอ่ะด้วยความที่เราเน้นจะทำให้ได้อะไรเงี้ยมากเกินไป
อืม อืม
พอมากเกินไปมันมีความเกรงเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอยากให้ปรับ
ครับ
mindset ในเรื่องของความสบายใจในเรื่องการเล่นหลุมนี้ว่าแฮนดิแคปหนึ่งก็คือก็จะสหลุมหนึ่งอ่ะ just one hole
ถูกต้องถูกต้อง
ก็คือแค่ feel ตีสบายๆตามวงไปแล้วมันก็จะออกผลงานมาเนี่ยผมสบายใจแล้วผมได้พาสำหรับผมคือ
ครับ อืม อืม
goal ผมคือแค่นี้
อืม
ถ้าเบอร์ดี้คือโอ้โหโชคดีกำไรไป
กำไรก็กำไร เนี่ยครับแฮนดิแคปหนึ่งครับหลุม6คอร์สซีของบางไทรแฮนดิแคปครับ
ครับ